กิจกรรมพระราชทาน ตำบลนาอุดม อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร สองสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เรายกทีมพานักเรียน หก โรงเรียนในพื้นที่ มาเข้าค่ายค้นหาความเป็นอารยเกษตรของตนเอง เพื่อมาแสดงในกิจกรรมพระราชทานนี้ เริ่มต้นด้วยการแสดงต้านยาเสพติด ซึ่งชุมชนให้ความสำคัญแก่บุตรหลานเป็นอย่างมาก ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะเทศบาลนครกรุงเทพสาม พาท่านประธานในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัด และนายอำเภอ เดินชมกิจกรรมอารยเกษตร ฟังเรื่องราวความเป็นมาของชุมชน ที่นักศึกษาสถาบันอาสมศิลป์พาทำเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว จึงได้รู้ว่ามีฮีโร่ตัวน้อยที่คอยช่วยผู้ใหญ่ดับไฟป่าในชุมชนด้วย
ลูกไปดับกี่ครั้ง แล้วมีใครคิดแบบลูกบ้างไหมเนี่ยชาวบ้าน ยังไม่อยู่
บ่ครับ
ว่าไม่ กลัวชุมชนไม่มีไม้ทำข้าวหลาม ลูกทำไมคิดได้
ผมอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดก็เลยลอง
อ๋ออยากรู้เป็นยังไงแล้วใครสอนนะที่ไฟไหม้สวนอ้อยแล้วเราไปดับอะใครสอน
ตาย
ตายาย
เฮ็ดเอง
ห้องเรียนอารยเกษตรไม่ใช่แค่ภายในรั้วโรงเรียน แต่คือทั้งชุมชนที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน และอีกเช่นเคย หน่วยแพทย์พระราชทานก็มาดูแลประชาชนในที่นี้ พร้อมทั้งโรงครัวพระราชทานก็มาดูแลให้คนในชุมชนได้มากินข้าวร่วมกัน คุณลุงเศรษฐาทำนาปราณีต คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ทีละเมล็ดเอง กิจกรรมที่แล้วเราจึงมอบเครื่องสีข้าวทำมือให้คุณลุง
เพิ่นไปเห็น ผมจงเล็บไว้เพิ่นก็สิสังเกตว่าเล็บพ่อถาคือดำแท้นะผมเราจงไว้ผมย่านแกะเข่าบ่ได้ครับ ผมมาทดสอบเบิ่งแล้วผมจะได้ตัดเล็บบัดบ่ต้องบ่ต้องแกะเอานี่สีแล้วมาคัดเลือกเอาเพราะว่าจมูกเขามันบ่บินครับ
นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอันนี้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเจ้าของโรงสีครับ
ขอบคุณ ค่ะเดี๋ยวน้องโก้ใส่รหัสขอบคุณนะครับ
พิธีมอบของพระราชทานให้กับคนในพื้นที่ได้มีกำลังใจในการขับเคลื่อนงานต่อไป ส่วนการเคลื่อนงานอารยเกษตรในพื้นที่นี้ ชุมชนเข้มแข็งดีแล้ว ทีมปูทะเลและโป่งเกต เราจึงมาทำเรื่องการจัดการขยะ เพราะนี่คืองานสำคัญในการขับเคลื่อนงานอารยเกษตรให้สมบูรณ์ เพราะมันเป็นพื้นฐานในการจัดการทรัพยากร
วันนี้โรงเรียนปูทะเลหรือทางด้านโป่งเกตหรือทางด้านอาสมศิลป์ที่เข้ามาครั้งที่แล้วเนี่ยพยายาม ชวนพวกเราสะท้อนให้เห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ชุมชนของเราเนี่ยมาได้อย่างไร และมีการพัฒนามีการเปลี่ยนแปลงช่วงไหนจังหวะไหนเกิดขึ้น สิ่งใดที่มันดีมันจนถึงปัจจุบันตรงนั้นน่ะรักษาไว้เรื่องราวพวกนี้เราจะสอนอย่างไรให้เด็กและเยาวชนในปัจจุบัน
ในฐานะที่เป็น มาเป็นพ่อเมืองนะครับมาเป็นผู้นำของพวกเราการทำตัวเป็นแบบอย่างสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกๆคนสามารถที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำได้
ครับเราจะมาช่วยกันทุกภาคส่วนของตำบลนาอุดมนะครับเราจะไปขึ้นไปบนเขาเลยเอาความชุ่มชื้นคืนสู่ธรรมชาติของเราอยากจะขอสัญญาประชาคมตรงนี้เลย
บ้านใคร
ผมจึงขอสัญญาประชาคมสิบสองหมู่บ้านครับผมขอมือของ สิบสองหมู่บ้านของตำบลนาอุดมครับยกขึ้นครับจะสู้ไหมครับ นาอุดมสู้ไหม นาอุดมสู้ไหม ขอบคุณครับ
วันนี้ขออนุญาตเชิญทีมทั้งหมดมาที่ด้านหน้านี่เลยครับเชิญครับ
ท้ายที่สุดแล้ว ถ้าทุกภาคส่วนพร้อมสู้ ร่วมมือกัน งานอารยเกษตรนั้นก็จะสมบูรณ์